สวัสดีครับพี่น้อง
ขึ้นแล้วก็เอา
ป้าพี่น้องครับ มาอยู่ที่
อาจารย์ไปเรียง
วัดวังท่านนะครับ
ห้ามลง ที่ตะวัน
งานบวชนาคครับแห่สร้างครับผมตอนนี้สร้างมาแล้วนะครับ
มาเลี้ยว
เดี๋ยว พ่อนาคจะขึ้นสร้างนะครับ ผม
สองตัวขึ้นไป
งานบวชนาคแห่ช้างวัดวังธารครับผม
เนี่ยตัวจริงนะครับ
นำมาแล้วครับพายเอกสิทธิ์ครับ เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ พายเอกสิทธิ์เรามาแล้ว
ว่าจะเอาอูฐมาแต่มันไข่ไก่อยู่ก็มาจากอูฐ
พายเอกสิทธิ์มาแล้วครับผม
อูฐจากนอก
พายเอกสิทธิ์มาจากจังหวัดสุรินทร์ งานบวชนาคแห่ช้างครับวัดวังธารครับงานประจำปีครับวันที่ 11 12 ครับผม
นาคไปรอเลยนะครับนาค
บรรยากาศตอนนี้ครับเดี๋ยว
นาค รุดกับนาควิธีนะครับ
บรรยากาศนาคสิขึ้นสร้างครับผม
ไปรอจ้างคนนั้น
นาคเตรียมขึ้นสร้างนะครับ
พุทธก็อย่างหรอก เพิ่ม
พายเอกสิทธิ์มาแล้วครับผมงานสวยงามครับเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์
หกแม่ไอ้แจ้งแม่
ถ่ายรูปกับ FC ครับตอนนี้พายเอกสิทธิ์ ถ่ายลงถ่ายรูปครับ
เดี๋ยวรอพร้อมๆก่อน
<coughs> ถ่ายลงถ่ายรูปครับ
พอขึ้นแล้วก็เวียนขวา ขวาแล้วก็ขวาอีกนะจ๊ะเออ เอาไปตรงนี้
บรรยากาศครับ นาครอขึ้น
ไปนี่ก็ขวา
สร้างนะครับผมงานบวชนาคแห่ช้างวัดวังธารครับ
เอาตอนที่ ช้างกำลังรอนี่ ป้อนอาหารได้นะครับแต่ตอนนี้เนาะ เอาให้เขาตรวจเลย
มาแล้วครับพายเอกสิทธิ์ ตามมาด้วยพายป๋อง <coughs> ตามมาด้วยพายป๋อง
ตัวแรก
นี่พายป๋องครับมาแล้วครับพายป๋อง เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์
ด้วยน้อง
ตอนนี้กำลังให้อาหารช้างนะครับ
เอาไปเขา
ตอนนี้กำลังให้อาหารช้าง โอ้ช้างครับให้อาหารช้างนะครับได้นะครับ
แต่มันไม่ใช่กินมาแม่นะไม่ใช่กินเรา
ให้อาหารช้างครับตอนนี้พายเอกสิทธิ์นะครับ
ตอนนี้ไอ้นี่
<coughs> พายเอกสิทธิ์ประเดิมแล้วนะครับตอนนี้
ทีละนิดทีละหน่อย
<coughs> พายเอกสิทธิ์เราประเดิมมาแล้วครับ <coughs>
แบงค์น้อยนะแม่ แบงค์สามนี่ บอกให้ห้าแล้วก็ มองเนี่ย
เตรียมตัว นาคสิเตรียมตัวขึ้นสร้างครับ งานบวชพระวัดวังธารครับผมอ้าวสาธุสาธุครับผม
เอาไปเราขึ้นไปเลย
อ้อยอ้อย
ขึ้นไปเลย
ไอ้เอกสิทธิ์กินอ้อยครับ
รอไปเลย
ด้านนี้ก็พายน้องป๋อง ประเดิมแล้วพายน้องป๋องเรา นั่นประเดิมแล้วน้องป๋องเรา
เอาไปรางวัลให้แจ้ง
เติมพลังให้ช้างก่อนจะได้มีแรงเดินครับ
อันนี้รู้ไอ้มาแล้วบอกแจ้งจะไปแล้วนะไปแล้ว
จูงมือมันไปด้วย
อันนี้รู้ หน้าอันนี้รู้ไป คือน้ำตกไป
ระวังหลงนะคนเยอะนะ
อันนี้สุที่ลุกนะครับลุกเลย เอาแจ้งมาใกล้ๆหน่อย อาจารย์ตัวเอกสิทธิ์นะครับ
บรรยากาศครับ เตรียมจะขึ้นสร้างนะครับ
เอาหน้ามา นาคเตรียมไว้ ขอขมาขอขมาลาโทษ
ทำพิธีขอขมาครับ มาแล้วครับพายเอกสิทธิ์ครับ
ขออนุญาตยกมือขึ้นขี่หลังช้าง เอาน้ำส้มปล่อยกลับ
เริ่มจัดการเลย
เอาน้ำส้มปล่อยรถครับเอาน้ำส้มปล่อยรถแล้วก็กราบ ท่านกรรมการก็เก็บไว้ด้วย เอาละ สัปดนเตรียมพร้อมหน่อยเดี๋ยวก็คือ พานาค สู่จุดหมายปลายทาง พานาคทั้งสอง
ขอขมานะครับก่อนขึ้นช้างนะครับพายเอกสิทธิ์นะครับ
เดินทางโดยปลอดภัย
นาคขอขมาก่อนที่จะขึ้นช้างนะครับ งานบวชนาคแห่ช้างวัดวังธารนะครับ ขอขมาก่อนที่จะขึ้นช้างนะครับ
แล้วยัง กรรมการรับ ขึ้นเลย สัปดาห์ขึ้นไปยัง พอแน่นๆนะจะคว่ำนะเพราะ ไอ้นั่นมันอันนี้ บันไดมันชัน ของเนี่ย มันขึ้นยาก
นาคขึ้นช้างนะครับผม งานบวชพระ
เนี่ย
แห่ช้างวัดวังท่านครับพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศครับ
เขาเรียกช้างประจำที่ มันมีกระดุกกระดิกนะ
พายเอกสิทธิ์ครับเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง
ดีมาก ผ่านประสบการณ์มาเป็นพันชั่วโมงแล้วลืมคิดแล้ว เอาน้ำเข้าไปเลยไปออกเด้อเอาน้ำไปหน้ากลับไว้บน เดี๋ยวเราจะผ่านตลาดน้อยตลาดนัดเหมือนมา พวกเปลือกหัวเต้าแตกเต็มนะ
บรรยากาศนะครับตอนนี้นาคขึ้นหลังช้างแล้วนะครับ
เอาต้อยเอาช้างไปเด้อเอาช้างไปรอ
นาคขึ้นหลังช้างแล้วนะครับผมงานบวชนาคแห่ช้าง
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาสามครั้ง
วัดวังธารนะครับ นาคขึ้นช้างแล้วนะครับตอนนี้
เอาไปตั้งขบวนนะครับ ต่อไปก็เลยรอตัวหนึ่ง ตัวที่สองมาแล้วครับ ไผ่ป๋องไผ่ป๋อง
พายป่องมาแล้วครับตัวที่สอง
ไผ่ป๋องมา
พายป่องครับ
เอาหน้าไปรอเลยครับ
พายป่องมาแล้วครับพายป่องครับ
หน้า วรโชติ หน้าพุทธิชัย
พายป่องครับพายป่องมาแล้วครับจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
เดี๋ยวลอยไปก่อนไอ้น้องป๋องเอาไปขอเข้ามาก่อน เดี๋ยวไอ้หน้า ขออนุญาตก่อน เอาหน้าออกไปเลยครับ
ขอขมานะครับก่อนที่จะขึ้นช้างนะครับวันนี้พายน้องป่องมาแล้วครับจากจังหวัดสุรินทร์
ตัวที่สองครับ
ขอขมานะครับ ก่อนที่จะขึ้นช้างนะครับ ขอขมาช้างก่อนที่จะขึ้นช้างนะครับ
สำหรับ พระไตรกับ
พายป๋องพายป๋องจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผม งานบวชนาคแห่ช้างวัดบางท่านครับพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ
ตาลปัดนะครับพี่น้องเดี๋ยว ขอหน้าขึ้นจ้างหมดแล้วก็ ไปรอที่หน้าวัดเลยนะครับ
งานบวชนาคแห่ช้างครับวัดบางท่านครับผม
อันนี้น้องป๋อง
งานบวชนาคแห่ช้างวัดบางท่านครับ
วรโชติ กับหน้าพุทธิชัย
ขอขมาครับผมกราบขอขมาครับก่อนที่จะขึ้นช้างครับผม กราบขอขมาก่อนที่จะขึ้นช้างนะครับ งานบวชช้าง
เอา
แห่นาคบวชช้างวัดบางท่านครับผม ช้างมาสีเสื้อครับพี่นี่ งานบวชนาคแห่ช้างวัดบางท่านครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ
คนที่สัพพล
บรรยากาศครับนาคขึ้นสร้างนะครับผม
น้องป๋องไปด้วย กี่งวดจ้า ขี่เนาะ เอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวว่าส่งทีหลัง เอาสับปะรดส่งทางข้างก็ได้
นาคขึ้นสร้างนะครับผม
ตัวที่สามตัวที่สี่นี่มาจาก อะไร บ้านเราว่า
นาคขึ้นสร้างนะครับ
พอหน้าขึ้นแล้วจะเอาป้อนอาหารช้างกับเชิญได้เลย เอาตัวใส่รถไปที่อื่นกัน เอาตัวที่สามครับ มี นาคขึ้นช้างตัวที่สามนะครับ นัทพล กับนาค วันเฉลิมครับ มายืนไปรอเลยครับ
ครับเตรียมประตูด้วยนะครับมาจากตำบลทุ่งเสลี่ยมเลยครับ
ไปขวานะครับไปขวา ออกประตูด้านหน้าแล้วก็ขวาทีสองขวา
สีนะครับ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีมีความสุขครับผม